คลิปนี้รวมคำถามแล้วก็ข้อสงสัยเกี่ยวกับเจ้ามือถือจอพับนะครับ และผมก็มีทริคดีๆมาฝากด้วยนะครับสำหรับมือใหม่หัดใช้จอพับ จะมีทริคอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ หลังจากที่ Galaxy Z Fold แล้วก็ Z Flip เจ็ด เปิดตัวไปเนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะทั้งในประเทศไทยของเราหรือว่าในต่างประเทศนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีข้อมูลเกี่ยวกับยอดขายในต่างประเทศของ Galaxy Z Fold เจ็ด นะครับที่โตขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในสหรัฐ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาแชร์วิธีการใช้งานหรือว่าเป็นทริคดีๆในการใช้มือถือจอพับให้กันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยใช้มือถือจอพับแต่ว่าสนใจอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะรวมคำถามแล้วก็ข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับ SmartPhone จอพับด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ที่อยู่ในคลิปกับเรานะครับจะเป็น Galaxy Z Fold เจ็ด แล้วก็ Z Flip เจ็ด แล้วก็ Z Flip เจ็ด เอฟ อี นะครับซึ่งจะเอามาเป็นตัวอย่างในการเล่าให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นคำถามแล้วก็แบ่งเป็นพวกทริคอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าจะมาเริ่มตรงข้อสงสัยก่อนก็แล้วกันนะ มามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ผมรวบรวมมาทั้งจากในกลุ่มผู้ใช้งาน แล้วก็จากเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ในเพจ iMoD ของเรานะครับคำถามแรกเลยนะครับที่มีคนถามมาเยอะมากเลยก็คือ มือถือจอพับเนี่ยมันทนไหมนะครับคำตอบก็คืออืม ในเรื่องของการตกการหล่นอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะทนมากๆแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนเนาะกรอบเครื่องตรงนี้เนี่ยคือแข็งแรงมากๆเลยนะครับ แต่ว่า เรื่องของจอด้านในเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องพัฒนากันต่อไปยังไม่ได้เทียบเท่ากับมือถือทรง bar type หรือว่าทรงปกตินะครับอืมแต่ว่าเรื่องของการตกหล่นการกระแทกอะไรอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าเออมันค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยที่มาบอกว่าเอ้ยเคยทำตกอะไรอย่างงี้นั่งทับก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอกันเนี่ยจะเป็นปัญหาของจอด้านในซะมากกว่าก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องของการทนน้ำทนฝุ่น ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็น Galaxy Z Fold เจ็ด ที่อยู่ในมือผมตอนนี้จะเป็น ไอ พี สี่แปด นะครับ ก็คือ กันน้ำได้ในระดับสูงนะครับ แต่ว่าฝุ่นเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับแบบกลางๆอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คือสรุปเนี่ยเรื่องของความทนเนี่ยมันก็ยังไม่เท่ามือถือทรง bar type ครับ คือผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากเนาะ น่าจะได้แค่ใกล้เคียงครับ แต่ว่ายังไงยังไงความเป็นจอพับเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากับมือถือทรงปกตินะครับ โอเค คำถามต่อไปนะครับ พับไปเพื่ออะไร อันนี้เห็นหลายคนเนี่ยถามเยอะมากเลยนะว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับ ในเรื่องของการพับเนาะ ในเรื่องของการพับนะครับ นอกจากจะโชว์นวัตกรรมแล้วเนาะว่าตัวเองเนี่ยมีนวัตกรรมแบบขั้นสูงนะครับ ความพับได้เนี่ยมันจะเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานให้กับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพับในรูปแบบตลับแป้ง หรือว่าพับในรูปแบบหนังสือหรือว่าแบบกางออกแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก Z Flip คือจะเป็นพับแบบตลับแป้งเนาะคือจะเป็นพับแบบแนวตั้งแบบนี้ ประโยชน์ของมันเนี่ยผมรู้สึกว่าความยืดหยุ่นในการใช้งานก็แล้วกันสมมุติว่าผมอยากจะถ่ายรูปเนี่ยถ้าเป็นมือถือทรงบาร์ท้ายปกติอ่ะอย่างนี้เป็นยี่สิบห้า Ultra เนาะถ้าไม่มีคนไปกับเราด้วยเราอาจจะต้องหาที่ตั้งวางนะครับมันก็อาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่าเออบางทีมันก็ตั้งไม่ได้เนาะมันอาจจะไม่ค่อยมีที่ตั้งวางให้เราแต่ว่าพอเป็นมือถือที่เป็นจอพับแบบนี้เห็นไหมเราแค่กางนะครับแล้วเราก็ตั้งวางหามุมถ่ายรูปได้เลยนะครับอันนี้คือประโยชน์หรือว่าถ้าใครเป็นสายคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องมีคนช่วยถือกล้องอีกแล้วนะครับก็คือใช้เจ้านี่เนี่ยตั้งวางไว้แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์เองได้แบบเออด้วยด้วยตัวเองได้เลยตรงนี้ก็เป็นความสะดวกอีกหนึ่งแบบครับหรือว่าจะเป็นในแง่ของการพกพานะครับอันนี้ถ้าใครชอบอ่ามีกระเป๋าเล็กๆใบเล็กๆเนาะอาจจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยมีกระเป๋าคาดตรงนี้เนี่ยพอพับแล้วนะครับเห็นไหมว่าความยาวของมันเนี่ยก็จะหายไปครึ่งนึงเลยนะจากมือถือทรงปกตินะครับนี่ผมเทียบไปดูเห็นไหมเราก็จะสามารถเอาใส่ในกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าเล็กๆได้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อดีข้อเสียเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก็แล้วกันเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูที่คำถามต่อไปกันเลยนะครับเห็นไหมผมก็แค่พับแล้วก็เอาวางไว้แบบนี้ก็ได้นะ อ๋อใช่ส่วนมือถือทรงที่เป็นอ่ากางออกแบบหนังสือแบบนี้เนาะลืมเล่าให้ฟังนะครับข้อดีของมันก็คือมันทำให้เราเนี่ยเหมือนเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานในแง่ของอุปกรณ์นะครับที่เราไม่ต้องพกให้มันเยอะขึ้นนะครับคือบางคนเนี่ยหลังจากที่มี SmartPhone แบบกางได้แบบหนังสือแบบนี้นะครับเช่น ซี โฟร์ นี้เนาะคือเขาก็ไม่ค่อยพกแท็บเล็ตหรือว่าพกน้อยลงงี้แล้วกันเนาะคือมันเป็นความก้ำกึ่งระหว่าง SmartPhone แล้วก็แท็บเล็ตนะครับคือถ้าออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยไม่ได้จริงจังมากเราก็พกเจ้านี้ออกไปเครื่องเดียวแล้วก็กางออกแบบนี้มันก็จะได้เหมือนเป็นมินิแท็บเล็ตนะครับแต่ว่าพอเป็น ซี โฟร์ เจ็ด ในรุ่นนี้เนี่ยก็น่าเสียดายนิดนึงเนาะที่เขาไม่รองรับ S Pen นะครับไม่งั้นมันก็จะเออทำงานได้หลากหลายแล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับคือเอาเป็นว่าไอ้เจ้านี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับแบบสายคอนเทนต์อะไรเงี้ยเนาะแบบถ่ายได้ด้วยตัวเองแต่ว่าสำหรับพับแบบกางแบบหนังสือประโยชน์ของมันก็คือนี่แหละครับคือเพิ่มจาก SmartPhone ทั่วไปแล้วก็กลายเป็นมินิแท็บเล็ตแบบนี้ได้นะครับเมื่อกางจอออกโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูคำถามต่อไปกันเลยนะครับ ถ่ายสตอรี่ชัดไหมอันนี้จริงๆมันเป็นคำถามที่คนใช้งาน iPhone ส่วนใหญ่ที่สนใจเนี่ยอาจจะถามอยู่บ่อยๆนะครับไม่ใช่เพียงแค่ SmartPhone จอพับนะแบบปกติเนี่ยก็อาจจะอยากรู้นะครับถ้าเป็น Samsung เนี่ยผมรู้สึกว่าถ่ายสตอรี่ค่อนข้างชัดนะเดี๋ยวจะมี insert ให้ดูก็แล้วกันนะครับว่าเฮ้ยถ่ายสตอรี่จากทั้ง Z Flip แล้วก็ Z โฟร์ เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีให้ดูตัวอย่างจากหน้าจอ iPhone ด้วยนะว่าถ้าดูสตอรี่จากคนที่ถ่ายจากสองเครื่องนี้เนี่ยมันจะชัดหรือเปล่านะครับ ก็คืออันนี้มันเป็นเรื่องของ ทาง ไอ จี กับทาง Android เขานะครับ มาเดี๋ยวไปดูคำถามต่อไปกันเลยใส่เคสยังไงอันนี้เป็นคำถามที่ไม่ได้เจอนานแล้วนะครับมันจะเป็นคำถามที่ผมเห็นช่วงแรกๆของที่จอพับเข้ามาในวงการ IT ใหม่ๆนะครับว่าเฮ้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าพอมันแบบพับเข้าพับออกเนี่ยมันใส่เคสยังไงคือเคสของมือถือจอพับเนี่ยมันจะมาเป็นแบบสองชิ้นนะครับเป็นสองชิ้นประกบกันถ้าเป็น Z Flip ก็จะมีแบบบนล่างแบบนี้เนาะแต่ถ้าเป็น Z Fold อาจจะเป็นเคสที่แบบว่ากันเป็นเป็นเป็นกรอบเฉยๆนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเคสแบบเต็มนะครับแล้วก็ใส่ไปสองชิ้นอืม สเปคต่างๆดีเท่ากับจอปกติหรือเปล่านะครับต้องบอกตรงนี้ว่าถ้าเป็นพวกซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยก็เท่ากับมือถือทรง bar type ปกติเลยนะครับพวก ยู ไอ อะไรต่างๆถ้าเป็นของ Samsung เนี่ยก็จะเป็น One ยู ไอ เนาะตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีข้อจำกัดมีความยืดหยุ่นมากกว่าซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าถ้าเป็น Z Fold เนี่ยเขาจะมีตัว Touch Bar อะไรอยู่ข้างล่างให้ใช้งาน Multitasking ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับแต่มันอาจจะเป็นในแง่ของฮาร์ดแวร์มากกว่านะครับเช่น การยัดกล้องอะไรเข้าไปเงี้ยมันจะไม่เท่ากับตัว bar type นะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของข้อจำกัดของการพับเนาะรวมไปถึงแบตเตอรี่ด้วยนะครับที่แบตเตอรี่มันน้อยกว่าเนี่ยเพราะว่าข้อจำกัดของการพับนะครับคือเขาต้องแบ่งแบตเตอรี่เป็นบนล่างเนาะมันก็อาจจะไม่ได้มีแบตแบบ เท่าของตัวมือถือทรงปกตินะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเออในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับมือถือทรง bar type ได้แล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดอย่าง Z Fold เจ็ด เนี่ยก็มีการอัปเกรดนะครับสเปคกล้องเนี่ยให้มีความใกล้เคียงกับตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra แล้วนะครับก็คือได้เลนส์หลักสองร้อยล้านพิกเซลเหมือนกันแต่ว่าอาจจะยังสู้ไม่ได้ในแง่ของเรื่องของการซูมนะเพราะว่าตัวนี้เขามีเอ่อ periscope เนาะแต่ว่าอันนี้เป็น telephoto นะครับผมคิดว่าเร็วๆนี้แหละน่าจะใกล้เคียงแล้วนะครับอาจจะปีสองปีนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับในเรื่องของสเปคเนาะสรุปว่ามันจะต่างกันในแง่ของสเปคที่เป็นพวกฮาร์ดแวร์เป็นส่วนใหญ่นะครับเช่นพวกกล้องแบตอะไรพวกนี้เลยแล้วก็ความแข็งแรงของหน้าจออะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าพวกซอฟต์แวร์เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเหมือนกันแล้วก็บางทีเนี่ยจะยืดหยุ่นมากกว่าด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็นคำถามที่เจอ อ่าค่อนข้างเยอะนะครับในกลุ่มผู้ใช้งานเนาะ ควรกางจอหรือว่าพับจอมากกว่ากันอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคำถามที่มาจากมือใหม่หัดใช้จอพับนะครับหรือว่าคนที่ไม่เคยใช้จอพับมาก่อนเลยเนาะคือคือเขาเมื่อคืนเนี่ยผมก็เพิ่งเจอนะครับว่าเอ้ยเขาคือเขาถามว่าใช้มือถือจอพับเนี่ยเช่น Z Flip เนาะคือเขาสนใจ Z Flip ควรกางจอหรือว่าพับจอมากกว่ากันคือควรอยู่ในสภาพที่แบบนี้หรือว่ากางจอมากกว่าคืออยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าใครเป็นมือใหม่มาใช้จอพับนะคือใช้ตามปกติได้เลยครับคืออยากจะเออพับตอนที่มันพับอ่ะก็ก็คือปล่อยให้มันพับอยู่อย่างนั้นแหละแต่ถ้าจะใช้ปกติก็แค่กางจอออกมานะคือผมอยากจะบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าให้ใช้งานตามปกติได้เลยนะครับคือถ้าจะกางจออยู่ตลอดให้มันเป็นแบบเหมือนมือถือทรง bar type เนี่ยก็คือ <laughs> ไปใช้มือถือทรงปกติดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าจะพับจออยู่ตลอดเนี่ยมันก็ไม่สะดวกอีกนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยอย่าไปคิดมากนะครับก็คือให้ใช้ตามปกติเลยเออคือถ้าจะเก็บจะอะไรอย่างเงี้ยก็พับอยู่แต่ว่าถ้ามีคนทักมาหรือว่าจะดูคอนเทนต์อะไรก็กางจอนะครับคือใช้งานได้แบบตามปกติเลยนะครับอืมตรงนี้อย่าไปเออคิดมากจนแบบวิตกกังวลนะครับก็คือใช้งานตามปกตินะเอออย่าอยู่ในสภาวะไหนแบบมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าคือใช้งานแบบตามธรรมชาติเลยนะครับอืมจะดีที่สุดเนาะ ต่อไปจะเป็นพวก trick การใช้งานต่างๆนะครับ trick ในแง่นี้เนี่ยไม่ใช่ trick ในแง่ของพวก functional หรือว่าพวกฟีเจอร์อะไรต่างๆนะครับแต่จะเป็น trick ในแง่ของการใช้งานเนาะจากในมุมผู้ใช้งานจริงอย่างผมนะครับที่เออใช้งานจอจอพับมาก็มีประสบการณ์มามากพอสมควรนะครับแบบสาม สาม สี่รุ่นเลยเนาะอืมผมจะมาแนะนำนะครับอันนี้จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมรวมเข้าไปด้วยนะครับมาเคสฟิล์มควรเลือกแบบไหนอ่าต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเป็นจอนอกอะไรเงี้ยแบบจอนอกของ Z Flip แล้วก็ Z โฟร์ หรือว่า แบรนด์อื่นก็ตามนะตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าจะมีปัญหากับจอในซะเป็นส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นฟิล์มจอในที่มันต้องมีการพับเข้าพับออกอะไรเงี้ยถ้าฟิล์มมันมีปัญหาแนะนำว่าให้ใช้ฟิล์มของตัว Official ของแบรนด์นั้นๆจะดีที่สุดนะครับอย่าง Samsung เนี่ยก็จะมีฟิล์มของศูนย์มาให้นะครับเออถ้าเกิดว่าคือต้องบอกก่อนนะเออนี่เผื่อหลายคนไม่รู้นะว่ามือถือจอพับเนี่ยมันมีโอกาสที่ฟิล์มเนี่ยมันจะร่อนออกเร็วกว่ามือถือทรงปกตินะครับคือใช้ไปนานๆประมาณสักเกือบปีอันนี้คือถือว่าค่อนข้างเร็วแล้วนะมันจะมีเหมือนเป็นฟองอากาศหรือว่าเป็นรอยอะไรเงี้ยขึ้นมาตรงกลางนะครับอันนี้ที่ผมเคยเจอนะ มันเป็นเรื่องปกติของมือถือจอพับนะครับเพราะว่าเออเรามีการพับเข้าพับออกอะไรเงี้ยฟิล์มมันก็อาจจะมีการร่อนออกบ้างตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่นะว่าใครจะเจอเร็วเจอช้านะถ้าเจอช้าก็โชคดีแต่ต้องดูให้ดีๆก่อนนะว่ามันเป็นจอเสียหรือว่าเป็นฟิล์มร่อนนะครับคือหลายคนเนี่ยเออเจออาการที่จอแปลกๆเนี่ยคิดว่าจะเป็นจอเสียแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่ฟิล์มมันร่อนออกนะครับต้องไปเช็คดีๆเนาะและถ้ามันร่อนออกก็อย่างที่ผมบอกเนาะว่าใช้ฟิล์มจาก Official จะดีที่สุดนะครับโอเคมาต่อไปจะเป็นเรื่องของเคสแล้วนะครับเคสใช้อะไรดีอืมถ้าไม่ซีเรียสว่าต้องเป็นเคสแบรนด์นะครับผมถ้าเป็นเคสแบบพวกเอ่อ third party หรือว่าเคสราคาแบบไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ในในแอปส้มอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้เลือกเคสที่เป็นลักษณะแบบซิลิโคนนิ่มๆจะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นเคสแบรนด์อะไรเงี้ยอืมก็เลือกได้ตามใจชอบเลยอันนี้เพราะว่าเป็นมือถือจอพับด้วยเนาะเราต้องการแบบการดูแลที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับเออคืออันนี้ไม่ซีเรียสไม่ว่ากันก็แล้วแต่ทุนทรัพย์แต่ว่าถ้าเป็นเคสที่ไม่ใช่เคสแบรนด์อย่างที่ผมบอก ให้เลือกที่เป็นซิลิโคนนิ่มๆจะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นเคสแบรนด์เนี่ยก็ยังแนะนำอยู่ดีว่าให้เลือกเคสที่มันไม่ค่อยแข็งมากนะเพราะว่าตอนถอดเนี่ยจะจะได้ไม่ต้องเออใช้ใช้แรงมากเนาะแล้วก็จะได้เป็นการ save เครื่องจอพับของเราด้วยนะครับคือแม้จะเป็นเคสแบรนด์ก็ตามอ่ะยังไงก็ต้องมีฝุ่นเข้าไปแล้วพอเป็นฝุ่นใช่ไหมอันนี้มือถือทรงบาร์ไทปกตินะยังจะต้องถอดเคสมาเช็ดของผมมายังต่ำเลยอาทิตย์ละครั้งนะเพราะว่ามันจะมีฝุ่นเข้าไปแล้วบางทีเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีแล้วก็ทำให้ขอบเครื่องเนี่ยเป็นรอยได้นะครับกับมือถือจอพับเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่อยากถอดเคสเลยนะครับโดยเฉพาะกับมือใหม่เนาะตอนที่ผมใช้ Z Flip รุ่นแรกเนี่ยเป็น Z Flip สาม ตอนนั้นเนี่ยคือ กังวลมากๆนะครับเรื่องของการถอดเคสคือกลัวการถอดเคสไปเลยเพราะว่ากลัวมันจะหักอืมทีนี้ถ้าเลือกเคสที่มันนิ่มๆอย่างที่ผมบอกมันจะถอดง่ายมากแต่ว่าถ้าเลือกเคสแข็งทำยังไงอ่าเวลาที่ถอดเคสเนี่ยไม่ว่าจะทั้ง ซี โฟร์ หรือว่า Z Flip อ่าไม่ว่าจะเป็นพับตลับแป้งหรือว่าพับแบบกางออกแนะนำว่าให้ถอดใน สถานะที่เป็นอยู่ในสถานะพับอยู่นะครับคือถ้าเป็น Z Flip ให้ถอดตอนที่มันพับอยู่แบบนี้ถ้าเป็น ซี โฟร์ ก็ให้ถอดตอนแบบนี้อย่ามาแบบเอ้ย อะไรอย่างเงี้ย กางออกแล้วก็ถอดเคสผมไม่แนะไม่แนะนำเท่าไหร่ จริง ๆ มันก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าหลังๆมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วเนาะกับ SmartPhone จอพับ แต่ว่า ถอดแบบพับมันจะดีกว่านะครับก็คือ แบบนี้แล้วก็แกะออกตรงที่เป็นด้านมุมกล้องครับใช้นิ้วโป้งเนี่ยกดตรงกล้องเนาะแล้วก็ถอดเคสออกมามันจะง่ายกว่าแล้วก็ safe กว่าถอดแบบกางออกนะเพราะว่าถอดแบบกางออกอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสมมุติให้ดู โอ้ย Z Fold เจ็ด บางลงแต่ว่าไม่ใส่เคสก็เปิดยากหน่อยๆนะครับอ่ะสมมติใส่เคสอยู่แล้วจะถอดออกเงี้ยเออถ้ากางออกมันอาจจะมีเอาแบบต้องง้างนิดนึงอะไรเงี้ยเอออาจจะเป็นอันตรายกับจอนะครับอืมผมแนะนำเลยเนาะว่าซื้อเคสก็ซื้อแบบนิ่มจะดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ แบรนด์หรือว่าไม่แบรนด์นะครับแล้วก็ถอดเคสเนี่ยให้ถอดตอนอยู่ในสถานะพับอยู่นะครับอันนี้แบบสรุปนะ อ่าต่อไปจะเป็นเรื่องของการพกพานะครับการพกพาเนี่ยถามว่าอ่ามันมีปัญหาอะไรใช่ไหมคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่มันฮาร์ดแวร์ต่างๆยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ Z Flip เนี่ยผมไม่กล้าเอาใส่กระเป๋ากางเกงเลยนะเออเพราะว่า เวลานั่งมอเตอร์ไซค์หรือว่าเวลาใส่กางเกงรัดๆแล้วเราต้องนั่งแบบนี้มันจะเกิดการกดทับขึ้นนะครับแต่ว่า Z Fold เนี่ยเท่าที่ลองใช้งานมาประมาณอ่าสักพักหนึ่งไม่ค่อยมีปัญหาเท่า Z Flip เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่พับอยู่เนี่ยมันมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับมือถือบาไททรงปกตินะครับเวลาที่เรา นั่งหรือว่าเอาใส่กระเป๋ากางเกงอะไรเงี้ยเออแล้วกางเกงมันเริ่มแบบกดทับอะไรเงี้ย เลยทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่า Z Flip เวลาที่พับอยู่เห็นไหมมันจะหนากว่านะครับแล้วพอเป็นก้อนแบบนี้ถ้าเอาใส่กระเป๋ากางเกงใครที่ชอบใส่กางเกงแบบ รัดหน่อยแบบพวกแบบสแลกอะไรเงี้ยพอพับแล้วใส่กางเกงแล้วก็อาจจะซ้อนมอเตอร์ไซค์หรือว่าอาจจะนั่งอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดการกดทับได้นะครับเออนิดนึงคือมันอาจจะส่งผลไม่เยอะแต่ว่าผมเชื่อว่ามันส่งผลแน่นอนนะครับก็เลยจะมาแนะนำว่าถ้าเป็น Z Fold เนี่ย ถ้าใส่กางเกงที่ไม่ค่อยรัดมากเนี่ยเอาใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้นะครับแต่ว่าในทางที่ดีเนี่ยอาจจะต้องแบบมีกระเป๋าสะพายนิดนึงอืมใส่นะครับทั้งสองตัวเลยอันนี้ก็อาจจะเป็นกระเป๋าถืออะไรพวกนี้เนาะถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็อาจจะใส่กระเป๋าคาดหรือว่าถ้าใครสะดวกที่จะใส่เคสแบบมีสายคล้องแล้วก็มีสายห้อยคอเนี่ย Z Flip นี่ก็ดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Z Fold เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะเพราะว่ามันหนักนะครับจะเอามาห้อยแบบนี้แต่ว่า Z Fold อย่างที่ผมบอกนะว่าเอาใส่กระเป๋ากางเกงไม่ค่อยน่าห่วงเท่า Z Flip แต่ว่าถ้าเป็น Z Flip เนี่ยส่วนตัวผมนะไม่ค่อยแนะนำให้เอาใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็เออเอาไปแบบใช้ชีวิตประจำวันเท่าไหร่เพราะว่ามัน อาจจะมีผลนะครับอืมเนาะประมาณนี้แล้วกันในเรื่องของการพกพานะครับ เออคือมือถือจอพับเนี่ยมันอาจจะต้องใส่ใจดูแลนิดนึงเนาะมันอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่มากกว่ามือถือทรงปกติสักนิดนึงนะครับในเรื่องของการพกพาอันนี้ก็อยากจะให้ระวังนะครับอ่าต่อไปควรซื้อประกันจอไหมเอออันนี้นี่คำถามนี้ถามมาเยอะมากนะครับในกลุ่มผู้ใช้งานเนาะคือผมรู้สึกว่า ถ้า ไม่ได้มีคือปกติเนี่ยเวลาซื้อมือถือจอพับถ้าเป็นของ Samsung เนี่ยครับคือเขาจะแถม Care Plus มาให้แต่ว่าปีนี้เนี่ยแตกต่างนิดหน่อยจะไม่มี Care Plus แต่ว่าก็ยังให้ประกันจอมาอยู่สองปีตรงนี้นี่ก็อุ่นใจนะครับแต่ว่า แนะนำว่าให้ซื้อหลังจากที่ประกันจอมันหมดแล้วก็แล้วกันอืมคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น Care Plus เนาะคือไม่ต้องห่วงเลยแต่ว่าหลายคนพอ Care Plus หมดเนี่ยก็จะไปซื้อประกันเพิ่มหรือไม่ก็จะขายต่อแต่ผมรู้สึกว่าถ้าใครที่ตั้งใจแล้วแหละว่าจะใช้เครื่องนี้ยาวๆเกินประกันหมดแน่นอนผมแนะนำว่าให้ซื้อประกันไว้จะดีกว่านะเพราะว่ามือถือจอพับเนี่ยเรื่องจอเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแจ็คพอตเมื่อไหร่นะครับคือถ้าเราแจ็คพอตปุ๊บค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับคือตอนนี้เนี่ยมีประกันที่เป็นที่ไม่ใช่ประกันของศูนย์ของแบรนด์นั้นๆเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับเช่นประกัน Sunday อะไรเงี้ยเอออันนี้คือคนนิยมซื้อนะผมแนะนำว่าถ้าประกันตัวเครื่องเนี่ยมันหมดแล้วก็ให้ซื้อไว้จะดีกว่านะครับอุ่นใจไว้ดีกว่าเนาะแต่ว่าถ้าใครที่เปลี่ยนเครื่องปีต่อปีอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะครับเช่นผมคือผมเนี่ยเปลี่ยนเครื่องปีต่อปีอยู่แล้วอืมคือถ้าประกันใกล้หมดปุ๊บคือผมจะเปลี่ยนเลยตรงนี้ก็ไม่ค่อยน่าห่วงแล้วก็ในระหว่างที่ประกันยังไม่หมดเนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเจออะไรนะอืมส่วนใหญ่จะเจอหลังประกันหมดมากกว่านะครับ โอเค อ่ะอันนี้จะเป็นทริคการใช้งาน เล็กๆน้อยๆละอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของ Z Flip นะเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยถ่ายรูปจากจอนอกใช่ไหมครับคือหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมฉันตาลอยจังอะไรเงี้ยตอนถ่ายรูปคือถ้าเป็นอาจคือจอปกติเนี่ยถ้าเป็นแบบ เปิดมาปกติกล้องมันจะอยู่ข้างล่างแบบนี้ใช่ไหมแล้วเรากดถ่ายรูปอะไรเงี้ยเออเราต้องมองจอแบบปกติตามันจะลอยนิดนึงผมแนะนำว่าถ้าใครใช้ Z Flip แล้วถ่ายรูปด้วยจอนอกเนี่ยให้กลับหัวกล้องนะครับเป็นแบบนี้ แล้วถ่ายมันจะได้มุมแบบปกติเนาะที่ตาไม่ลอยนะครับอืมก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ใช้งาน Z Flip นะครับส่วน Z Fold เนี่ย ไม่ไม่มีอะไรนะครับคือใช้งานได้ตามปกติทั่วไปเลยอืมเพียงแต่ว่าเวลาที่กางจอแบบนี้เนี่ย เราวางเนี่ย เอออาจจะต้องหาเคสที่มันมีขอบนูนขึ้นมานิดนึงเนาะตอนที่กางแล้ววางเพราะว่าตอนที่เราวางแบบนี้เนี่ยหน้าจอด้านนอกของเราเนี่ยโดนพื้นเต็มๆเลยนะครับอืมผมแนะนำว่าถ้าใครที่ใส่เคสบางๆหรือว่าไม่ใส่เคสเลยแล้ววางพื้นที่มันอาจจะแบบเป็นพื้นแข็งๆนิดนึงอาจจะต้องหาอะไรมารองนะครับแต่ว่าถ้าใครใส่เคสไหนแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับต่อไปเป็นเรื่องของการติด การเลนส์กล้องเนาะอันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มือถือจอพับนะครับอันนี้เป็นคำถามที่หลายคนถามมากับมือถือทรงปกติด้วยผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้พวกตัวโมดูลกล้องหรือว่าขอบเลนส์กล้องอะไรพวกนี้มันเป็นอะไรที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับคือบางคนเนี่ยติดไปตกเนี่ยไม่เป็นไรก็จริงแต่ว่าตอนแกะออก เป็นรอยก็มีนะครับผมรู้สึกว่าการเลนส์กล้องเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อันนี้สำหรับผมนะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสงสัยเกี่ยวกับ SmartPhone จอพับหรือว่ามือถือจอพับแล้วก็ทริคดีๆจากผมนะครับเป็นทริคเกี่ยวกับการใช้งานเนาะสำหรับมือใหม่หัดใช้จอพับนะครับซึ่งหลายๆทริคเนี่ยหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับถ้ามาใช้จอพับเนาะใครมีทริคอะไรดีๆนอกจากนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นที่สนใจมือถือจอพับแล้วก็เข้ามาดูคลิปนี้นะครับและสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับ